กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับรายการโหนกระสวย ดิฉันคุณจิตดีสำหรับหัวข้อข่าวในวันนี้ดิฉันจะพาไปชมของดีของดังของเลื่องชื่อลือนามนั่นก็คือเสื่อกกบ้านแพง โดยฝีมือกลุ่มสตรีแม่บ้านบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นจะสวยงามขนาดไหน ตอนนี้ทีมงานข่าวของเราได้ส่งนักข่าวภาคสนามคุณสถาปนีไปลงพื้นที่ที่บ้านแพงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสถาปนี คุณสถาปนีได้ยินดิฉันไหมคะ
ค่ะคุณจิตดีคะตอนนี้ดิฉันได้ยินชัดเจนค่ะได้ยินชัดเจนเลยค่ะแต่ว่ารถสวนสารมากเลยค่ะตอนนี้ฉันก็ภาคสนามอยู่เอ่อกกไทยบ้านแพงบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะเอ่อดิฉันจะพาไปชมเอ่อจุดเอ่อผลิตและจำหน่ายสินค้านะคะตามดิฉันมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับแรกเริ่มเดิมทีนะคะเอ่อการทอเสื่อเอ่อเป็นการทอเพื่อใช้ในครัวเรือนหรือให้แบบพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการจะซื้อเพียงเท่านั้นนะคะต่อมากลุ่มสตรีแม่บ้านบ้านแพงได้รวมกลุ่มกันจัดตั้งกลุ่มกกไทยบ้านแพงเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะและเกิดสโลแกนนึกถึงเสื่อกกต้องกกไทยบ้านแพงค่ะและกลุ่มสตรีแม่บ้านนะคะยังได้นำมาแปรรูปเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆอย่างเอ่อฐานรองแก้วน้ำอย่างกระเป๋านะคะและอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ฉันอยู่ที่จุดแปรรูปสินค้าแล้วนะคะและข้างๆดิฉันก็เป็นการนำเสื่อกกมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์และสินค้าต่างๆนะคะ ค่ะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะคะสามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็กลับสตูกันเลยค่ะ ดิฉันขี่เรือดำน้ำมาค่ะ
ดิฉันไม่ได้ถามค่ะ
สำหรับข่าวสั้นกับจิตกระจอยวันนี้นะคะบักหอยเชอรี่รวมตัวกันประท้วงต่อสำนักงานที่ดินจังหวัดเหตุเกษตรกรส่วนใหญ่บุกรุกที่ทำกิน
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ น้ำแข็งตาฟอร์มารีน น้ำแข็งดีมีมาตรฐาน ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน อ้าว ยังไม่ละลายเลยค่ะ
น้ำตาลตาน้ำอ้อยรสชาติหวานหยดย้อยใส่มากใส่หน่อยก็อร่อยเหมือนเดิม สามารถติดตามพวกเราสองคนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวน ดอท กรัม ดอท คอม
และสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมสนุกกับพวกเราได้ที่ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก และ สองสี่แปด ค่ะ
ดิฉันสถาปนี
และดิฉันจิตดี
ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ชาติต้องการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ